วันนี้นะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันวันนี้อาจารย์ก็ถึงเวลาแล้ววันนี้วันที่ 11/11 เป็นวันดีวันสวยวันมงคล นี่ที่เห็นข้างหน้าคือธูปนะครับจะจุดขอแนวทางรัฐบาลไทยนะครับลอตเตอรี่นะครับในการซื้อลอตเตอรี่ของผมเองนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าเป็นเพียงการชอบส่วนตัวนะครับ ก็ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับใครที่เห็นคลิปนี้ที่ดูคลิปนี้อยู่ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ในงวดที่จะถึงนี้ครับ ว่าด้วยกายะวาจาจิตตังนะครับเนาะก็ <coughs> ตำหนักเราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา8โมงเช้าจนถึง 17:50 น.เอ้ย30 นาทีนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับใครอยากมาเที่ยวมาไหว้ปู่ก็มาได้อยากเจออาจารย์ให้มาช่วงบ่ายนะครับเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะจุดธูปเดี๋ยวเขาจะขอพรปู่ก่อนก็บอกไว้ว่าถ้าคือวันที่3มกราเนี่ยเราจะมีงานไหว้ครูนะครับในรอบ7ปีนะขอเรียนเชิญทุกคนเวลา 10โมงเช้านะครับเนาะ3มกราเด้อสี่ฮอดอีก2เดือนนี่เด้อขอเรียนเชิญทุกคนในงานมีเหรียญแจกด้วยรุ่นรวยไม่เลิกนะครับเนาะ ก็จะขอปู่เรามีเวลาอีก4งวดนะครับส่วนใบแดงที่เราลงไปนั้นซื้ออะไรก็ได้เนี่ยแนวทางลอตเตอรี่เนี่ยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 5 4 5 7 4 7แล้วก็59 5 4 5 7 4 7แล้วก็59 3ตัวมี5 4 7กับ5 4 9 5 4 7กับ5 4 9เม็ดเดียวคือ5445นะครับเนาะอย่างที่ฝันละอาจารย์เห็นช้างใหญ่นะครับโชคใหญ่กำลังจะมามีช้างเล็กด้วยทั้งโชคใหญ่โชคเล็กกำลังจะมาแล้วก็งูจงอางใหญ่นะครับไปแปลเอาเนื้อพี่น้องงูจงอางใหญ่สีเหลืองแล้วก็ งูจงอางหน่อยนะแล้วก็ฝันว่าเลขวิ่งงวดนี้เข้านะครับ ถ้าเข้าเลขวิ่งงวดนี้หูแปลว่างวดหน้านี่สบายเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะจุดธูปนะเราอธิษฐานก่อน ปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกอะนำธูปมาจุดขอแนวทางรัฐบาลไทยงวด16พฤศจิกายน2567ขอให้ปู่โปรดเมตตาถ้าธูปขึ้นมาตรงกันก็ใบแดงก็ดีให้ปู่เมตตาให้เลขเนี่ยจะนำไปซื้อลอตเตอรี่ขอให้มีโชคมีชัยเด้อถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอกที่ถวายปู่ดำปู่เวทองค์ยามณีจันทาเด้อขอให้ปู่เมตตาเด้อแล้วก็สิใส่สุดไดโนเสาร์มาล่ำพร้อมเด้อพี่น้องล่ำไล่สดไปเลยเด้อปู่เด้อ เมตตาลูกเด้อเด้อ ขอให้เข้าตัวเจาะแล้วปูเบาหลุดเอาเจาะ54 57 47 59นี่ในชุดนี้ก็ได้547 549นี่แหละลูกที่ใส่ชุดไดโนเสาร์มาล่ำเด้อปูเด้อคนก็สิได้มีค่าน้ำมันมาถึงจะปีใหม่แล้วให้เพิ่นมีเงินมีทองกลับบ้านปีใหม่ เด้อให้เอาเงินไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต้าเด้อฝากคนที่หักเด้อปูนะเอาลูกขอจุดเด้อ เอาไว้น้ำกล้วยนะครับมันสิได้เป็นเรื่องกล้วยๆเขาต้องจุดก่อนนี่เนาะ พี่น้องในช่วงนี้ก็อธิษฐานไปน้ำเด้อจากนาทีล่ะ <laughs> ว่าฮัดบอกโดนใน3นาทีพี่น้องเอ้ยซอยในเด้อซอยเบิ่งได้อย่ากดขามโฆษณาเด้อ เพราะว่า ซอยทำมาหากินเลยพี่น้อง มันต้องว่าให้ครบ8เด้ รุ่นไปพร้อมกันครับจะบ่ใส่สูตรลัดนะครับเนาะมันจะได้8นาที ก็มาไหว้ปู่ได้นะครับอากาศตอนนี้วันนี้ไม่หนาวเนาะวันนี้แบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ โอ้วันครั้งก่อนมาจุดธูปตอน ตีหนึ่งคนเดียว คนดู101,000นะครับถือว่าขอบคุณมากเลยนะครับ เราจะทวงบัลลังก์แล้วเมื่อคืนฝันเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อคืนช่วงเช้าฝันว่า ไม่เลขวิ่งเข่าได้พี่น้องในฝันคือยังเดียวเห็นหกเนี่ยแต่ว่าหูแต่ว่าเลขวิ่งเข่าเดี๋ยวรอเบิ่งธูปว่าธูปจะขึ้นนี่ยัง เนาะ เนี่ย รอเบิ่งได้พี่น้องกำลังจุดนะครับทารุ่นไปพร้อมๆกัน กำลังจุดได้พี่น้องเลยเอาอธิษฐานขอพรขอจิตขอใจไปขอโซ่ขอลาภด้วยบารมีเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด เปิดด้วยบารมีนะครับหาบารมีนะครับเนาะ สาธุเด้อ ของเฮากับในกาฬสินธุ์เฮากับที่3ครับ <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ไก่งานอยู่เหรอตัวนี้
สิ้นเดือนนี่บ่
ไปว่า บัวขาวกับแมน
ลอยกระทงบัวขาว
ปีก่อนเขาไปลอยกระทงนี่เนาะ
บัวขาว
ตัวได้ไปไหมบ่
ไป
ดังมาคักเลยปีก่อน
ลอยกระทง
ให้ไปน้ำเฮาแนวว่ะบักดิวบ่
ผู้ใดวะ
น้องเดีย ไอ้ตุ้ยไอ้ตาย
แม่น
แมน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 เออว่ะ ไปลอยกระทงมือใด
15
สิมาสิฮอดนี่บ่
แม่น
เยาว่าเด้อคือสิไว้เถอะว่ะ
วันที่15นี่แล้ว
นี่ล่ะเขาว่าพี่น้องเอ้ยวันเวลาผ่านไปเหมือนโกหก นะครับใส่ชีวิตให้มีความสุขแต่ละมื้อนะครับ คือจังผมบอกกับน้องมาดนี่ว่าหอดลอยกระทงอย่างคือซุมผมไปน้ำกันครับมื้อนั้นไปแล้วก็คือยังหัวก็ผ่านมามื้อวานนี่ ไวมากนะครับเหมือนโกหกแป๊บเดียวสิปีใหม่อีกแล้วแป๊บเดียวสิวันไหลอีกแล้วคือแบบ เนี่ยเหมือนช่วงนี้คือกันเฮาดังเลยได้ปีก่อนน่ะเนี่ยคือคนเยอะมากแต่ตอนนี้เหลือแค่เรา <laughs> ปู่คัดคน <laughs> คัดไปคัดมาเหลือเจ้าของสำนักก็ยังพี่น้องกะผู้ใดยังหักยังศรัทธากะเบิ่งคลิปนี้ผู้ใดบ่ฮักเขาแล้วเขาก็บ่เบิ่งนะครับพี่น้องซ้ำนั่นล่ะบ่มีหยังหลาย กะ เอาเลขแรกมาแล้วเด้อพี่น้อง เลขแรกนี่เลขหยังเนาะ8บ่
น่าจะ8
8โอ้อย่าว่า58มาเถอะตัวนั้นลงผิดได้นั่นคนเบิ่ง4 ล้าน ตัวฮู้ว่าเลี้ยวคลิปนั้นได้จักเหรียญ เกือบ200
อ๋อ
<laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวได้เปิดให้เบิ่งก่อนเอาอธิษฐานจิตทุกคนว่าตัวอะไรลุ้นไปพร้อมกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมตั้งใจมาทำคลิปนะจริงๆพวกผมต้องกลับบ้านแล้วนะนี่นะครับเนาะ อันนี้คืออย่างมูนี่โฆษณาจากสปอนเซอร์
แม่นมันสิขึ้น เจ้าว่าได้บ่
บ่
อืม
หาวีใส่เพลง หาวีใส่เพลงได้ตลอดเลยมัน ได้ไปหาเฮ็ดหลายเฮ็ดหาวีใส่เพลงเพลงแบบน้ำใหม่132เหรียญ
เนาะ
เบิ่ง YouTube เบิ่ง YouTube กันมีคลิปลงอยู่ดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หน่อยนะเด้อเพราะว่า YouTube นี่เห็นละ เดือนเมื่อกี้นี่ เกือบ400คลิปเดียวนะ
อืม
แล้วก็เดือนนี้ขั้นได้ลงอย่างนี่80ละ
นี่คันข้อมูลนี่มันได้มันสิได้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ได้หลาย
ตัวนี้คือมันมีแบบมันสิมีทุกอย่าง
รวม
มีรูปภาพข้อความ มีเรีลมีวิดีโอ
เลี้ยวน่ะให้ลงหาวีใส่เพลง จังไดก็ได้หลายไอ้ทักก็ได้จังซั่นล่ะผลไม้ก็คือกันในเดือนละหมื่นหมดผลไม้
อืม
ถ้าเฮ็ดยาวไปบ่มีประโยชน์ ไปลอกเลียน <laughs> ยิบายเลย เอาพี่น้องรุ่นโอ้8อีหลีพี่น้องบอโต
เอารุ่นข้างหน้าวะที่นี่
ถ้ามีหานี่แปลว่า สุดจัดพี่น้องเอ้ยช่อง YouTube ผมก็สิครบ600,000เดียวไปล้านซับให้ได้ครับพี่น้องต่อไปอนาคตสิเฮ็ดคลิปคล้ายๆ จ่องคันเล่นแล้ว <laughs> ซุมผมก็บ่ค่อยได้ลงหยังพี่น้อง ก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อฝากหยังฝากนี่ฝากพี่น้องนี่แหละเบิ่ง แย่งกันแน่ครับก็กำลังใจก็บ่ค่อยมี รายได้ก็เช่นกันครับ โอ้ยเนาะพี่น้อง แต่เห็นบักไทเกอร์ บอกมันเลยเด้อ ผมก็ดิบอกในคลิปว่าแห่หึงฉี่ <laughs> ตัวแรก8ครับทุกคน8เลยพี่น้อง เอา8มาแล้วพี่น้อง ตัวที่2นี่ โอ้8 นาที
มันถึงเนาะ
เอา สต็อปก่อนบ่
ตอบก่อนก็ได้
สต็อปครับทุกคนตอนนี้เลขธูปปู่ได้ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าได้ตัวไหนเดี๋ยวไปดูกัน ป้าพี่น้องยางแห้งได้สีลม เอา นี่ครับ829พี่น้อง829เมื่อไงถือซอยเอา ซูมเข้าไปพี่น้องเบิ้ง8 8อย่างเนาะ8 8น่ะซัดกับเก่าเห็นบ่ฝันว่ามี สร้างยักษ์สร้างใหญ่มากครับกับลูกแล้วก็งูใหญ่เห็นบ่8ตัวกลางนี่เบิ้งเอาเด้อพี่น้องว่าเลขหยัง เอาเสร็จละ เอาแคปไว้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง นี่กับบารมีองค์ปู่เด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ก็จะได้เดินทางกลับบ้านเด้อมาที่นี่มีโชคมีชัยทุกคนอ่ะปิดคลิปนะบัดนี้ ครับก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกรางวัลที่1เลขที่จะขึ้นนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมเจอกันนะครับงานไหว้ครู3 มกราคมขอยินดีต้อนรับทุกคนอาจารย์อาจจะไม่ได้ทักส่วนตัวเพราะว่า มันเยอะเนาะไม่รู้จะทักหาใครก็เป็นว่าขอเรียนเชิญทุกคนนะครับในงานมาถึงค่อยมาลงทะเบียนรับเหรียญนะครับแล้วว่าใครอยากบูชาทรงไข่ที่เดี๋ยวจะเปิดจองเร็วๆนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักไม่พนันครับสวัสดีครับ